สวัสดีครับนะคนวันนี้เราก็ว่าจะไปยกยอแหละ วันนี้ว่าว่าจะไปยกยอเราก็เอาหนังสติ๊กมาด้วยนี่ หนังสติ๊กนี่นี่ ลอกติดแขนนี่ลูกดอก เราก็มาเจอปลาลอยพอดี ปลาลอยเราก็เลย วันนี้น่าจะไม่ได้ไปยกยอ นี้น่าจะได้จัดหนังสติ๊กครับนะคน ใกล้จะเที่ยงแล้วห้าโมงกว่าแล้วปลาก็ยังลอยอยู่นะครับปลายังลอยอยู่ ปลายังมาเรื่อยๆนะนะคน จัดมาหลายแต้มแล้วนะคน ใสๆเลยวันนี้ เราก็ไม่ได้เอาไอ้กล้องติดหัวมา เราก็ไม่ได้คิดว่าปลามันจะลอยแบบนี้เนาะ ก็เลยไม่ได้เอากล้องติดหัวมา ก็เลยไม่ได้ช็อตเด็ดๆก็ถือว่าเอาโชว์ผลงาน เอาโชว์ผลงานแทนก็แล้วกันเนาะนะคนเนาะ ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับนี่หนังสติ๊กจัดให้ มีหนังสติ๊กก็ดีอย่างนี้แหละติดหนังสติ๊กมาเจอปลาลอยก็ จัดครับนี่เอาแต่ไซส์ใหญ่ๆ เป่งๆนี่ไซส์ใหญ่ๆนี่ เต็มไม้เต็มมือหวานเจี๊ยบนะคน นะคนนี่แหละ ซ้ำสิกินปลาหมดยากเลยพี่น้องนี่หนังสติ๊ก นั่งต้นต้นไม้แล้วก็ยิงเอารถพี่น้อง เนี่ยจอบยิงต้นต้นไม้นี่ ขึ้นมาบนต้นไม้พี่น้อง พุ่นตัวนึงอยู่พุ่น พุ่น พุ่นตัวนึงพุ่นพุ่น เอ้ยทำสิกินปลาโอ้ยฝนก็มาแล้ว ฝนก็ห้องบึ้มบึ้มมาแล้วพี่น้อง สิได้หนีฝนแล้ววันนี้โอ้นี่ ซ้ำสิกินปลาบ่ได้ยากบ่ได้ยากหนังสติ๊กยืดยิงเอารถ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้อง นี่คล้องหน่อยๆยืนทั้งต้นไม้ก็ได้กินรถปลามันล่องมาเรื่อยๆ แก้วพี่น้องหวานเจี๊ยบหนังสติ๊ก จัดอีกแล้ว เอา บักใหญ่เลยพี่น้องปลาตัวนี้ อ้วนตึบอ้วนตึบเลยโอ้ยผลงานหนังสติ๊กเลยพี่น้องนี่นี่ลอกติดแขนเห็นบ่ นี่ลูกดอกลูกดอกนี่นี่ลูกดอก ลูกดอกเสียบเลย นี่บัวเกือบเอาทะลุพี่น้องป๊าดใหญ่คักนี่ ทั้งต้นไม้พี่น้องนั่งจอบเอา โอ้ยป่ากำลังลอยดีดี โอ้ยแหมกวนก็สิได้ยิงหลายอยู่พี่น้องโอ้ยยิงกับบ่ถือ สายหนังสติ๊กก็ขาดไปเส้นนึงแล้ว ว่าจะไปยกย่อสิได้ไปยกแล้วพี่น้องเอ้ยป่าหลายมีแต่โตบักใหญ่พวกล่ะ เป้งๆบักเอฟบักเอฟเลย หวานเจี๊ยบพี่น้องหนังสติ๊กจัดอีกแล้ว นี่ครับนะคนนี่ วนไปวนมายิงไม่ถูกหลายครั้งแล้วนะนะคนเนาะ นี่ผลงานหนังสติ๊ก ลอดติดแขนลอกติดแขนนะคนนี่วนไปวนมายิงไม่ถูกสองทีสามทีนี่เรียบร้อยนี่ ยิงเข้าข้างบนนี่เลยนี่ นี่ยิงเข้าตรงนี้นี่ ทะลุออกคางเลยนี่เป็นไงลูกดอกหนังสติ๊ก หวานเจี๊ยบไหมนะคนนี่ใสสวยๆเป้งๆเลยนี่ ผลงานเราก็มีอยู่ข้างในนี่นี่ อุ้ยนี่ นี่หลายตัวแล้วหกเจ็ดตัวแล้วจัดไปนะคน ผลงานหนังสติ๊ก ใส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  โอ้ว่าจะยิงอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ ได้ตัวนี้ตัวนี้มันหันมาพอดี ตัวใหญ่ไม่ยอมหันมาครับนี่ โอ้ยปลาใหญ่อยู่นู้นมันไม่ยอมมาครับนู่น ข้างหน้านู่นมันก็ล่องมาเรื่อยๆอยู่แต่ก็พอได้อยู่ เก็บเก็บครับนะคน ปลาตัวโน้นก็แห้งหมดแล้วโอ้ยโน่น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 ปลาเรา อ๋อใสๆครับนะคนหนังสติ๊กจัด หวานเจี๊ยบไม่ได้ยกยอเลยวันนี้ มัวแต่ขึ้นต้นไม้ยิงปลาอยู่นี่ ใสๆวันนี้หวานเจี๊ยบ ตัวนี้หลบมุมก็ไม่รอดครับนี่ ใสใหญ่ๆมาแล้วนี่ เป้ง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 เลยเป็นไงครับนะคนโอ้ยสุดยอด วันนี้ เด็ดไซส์ปิ๊กปิ๊กทั้งนั้นเลยเสียดายครับฝั่งโน้นมันไม่ล่องมามีแต่ตัวใหญ่ๆ เซ็งเลย เสียดายมากเสียดายมากครับนะคน โอ้ยคักคักคักอีหลีพี่น้อง คักอีหลีมือนี่ บ่ได้ยกย่อเลยสุดยอดเป็นไงครับนะคนนี่อยู่บนต้นไม้นี่ เฝ้าปลามันล่องมา ปลามันล่องมาเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้มันลงลึกแล้วมันลงลึกแล้ว เริ่มสายแล้วแล้วก็เขามาหว่านแหสองสามคนแล้ว อ๋อ เอ้ย คักอยู่ได้นะคน ยอดยอดหวานเจี๊ยบนี่หนังสติ๊กจัดให้เหมือนเดิมใสๆมือนี่ กินปลานิลใหญ่ครับวันนี้ซัด หวานเจี๊ยบ เอานะคนเก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อนนะคนปลาเราก็จะแห้งหมดแล้วผิวแห้งหมดแล้วนี่ ตัวนี้ก็แห้งหมดแล้วนี่ผิว ผิวแห้งหมดเลยนี่นะคนนี่ ดูดิ ผิวแห้งหมดเลยนี่ อือเยอะแล้วนะ นี่ผิวแห้งหมดเลยปลา โอ้ยเงาเราก็แดดออกคักๆนี่ นี่ หลายตัวแล้วเอาเก็บปลาก่อนครับนะคน ปลาเข้าถังก่อนผิวแห้งหมดแล้ว ปลาก็มาเรื่อยๆเอาจัดไปนี่ ใสๆมือนี่ โอ้ยซ้ำสิกินปลาพี่น้องมึงเนี่ย ปลา เอ้ยยิ่งเอายิ่งเอาพี่น้อง โอ้ขึ้นยากพี่น้อง อ๋อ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  ซ้ำสิกินปลาพี่น้องนี่นี่มาแล้วอีกแต้มนึงแล้ว นี่นี่ อีกแต้มนึงแล้วโอ้ยมึงเนี่ย ใสๆพี่น้องนี่ โอ้ยนี่เป็นยังไงผลงานหนังสติ๊ก ใสๆหนังสติ๊กลอกติดแขนลูกดอกนี่เป็นไง เข้านี่เลย จังๆเรียบร้อย ห้อยคางเลยใสๆครับนะคนนี่ ลมเริ่มมาแล้วปลามันก็เริ่มลงลึกแล้วนะคนนะ ปลามันเริ่มลงลึกแล้ว สุดยอดแล้วนะคนวันนี้ ไม้เรา หวานเจี๊ยบหนังสติ๊กมีไว้ไม่อดตายครับนี่ติดรถ ไปไหนมาไหนปลาขึ้นก็ยิงได้ครับนะคนนี่ใสๆ นี่แขนใส่แฮนด์มอไซค์ไปเลย พกง่ายพกพาง่ายสะดวกแล้วก็กินปลาด้วยหวานเจี๊ยบ อืมถ้าจะกินปลามันง่ายครับไอ้พี่น้องนี่ นึงได้นี่ปลา ง่ายครับ อืม ยอดสุดยอดพี่น้องอืม ง่ายคักง่ายคักปลา ยอด อืม อืมใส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 หนังสติ๊กจัดมาอีกหนึ่งแต้มครับงามๆ ตอนสายๆใสปิ้ง นะครับนะคนวันนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว ผลงานหนังสติ๊กเรามาชมผลงาน หนังสติ๊กเราเลย หนังสติ๊กหนังสติ๊ก หนังสติ๊กครับหนังสติ๊ก ผลงานหนังสติ๊กเรา จะเป็น หนังสติ๊กครับนี่ ยางขาดไปเส้นหนึ่งข้างละเส้นครับดูดิ ยิงปลาจนยางขาดข้างละเส้นเลย ไปมามันยางมันอ่อนไปมันก็ยิงปลาไม่ถูกเลยเนาะนะคนนี่ มันขาดข้างละเส้นปกติผมจะใส่ข้างละสองเส้นเนาะยาง นี่ ขาดหมดเลย ยิงปลาจนกระจุยกระจายเลยโอ้ยตัวใหญ่ก็ยิงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อืม ก็จะเป็น รอกติดแขน นะคน โอ้ย เนาะ นะนะคนนี่ นี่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 รอกติดแขนเราประมาณนี้ นี่ผลงานเราก็จะมี เยอะอยู่นะครับนะนะผลงานผลงานเรานี่ ใสๆเลย ตัวใหญ่ๆเป้งๆ คัดไซส์มาเลยนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ ยิงเข้าตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ยิงเข้าตาทะลุคาง ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ยิงเข้า หลังกันนี่นะคนนี่ ใหญ่ๆเป้งๆเลย แต่ละตัวนี่ นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่ครับนะคน โอ้โหนี่ ตัวใหญ่มากนี่ ยิงเข้านี่นี่ ยิงเข้านี่ ทะลุออกนี่ ทะลุออกตรงนี้เลย อืม เป็นไงครับนะคน ตัวใหญ่เป้งๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ปลา แต่ละตัวนี่เป็นไง โอ้ยนี่ แต่ละตัวดูดิ อ้วนๆอ้วนๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม อืมปลาเรา นี่ นี่ ดูดิ แต่ละตัว คัดไซส์มาครับนะคน นี่ คัดไซส์มาเลย เป็นไงอุ้ยนี่ เดี๋ยวตัวงาม เป็นไง นี่ ได้ตัวอ้วนๆสองตัวนี่ ใหญ่ๆนี่นะ อัดน้ำแข็งน็อกไว้เลย เป็นไงนะคนนี่ ผลงานหนังสติ๊ก นี่มีหนังสติ๊ก อ่ะ มีหนังสติ๊กติดรถไป ไปไหนมาไหนก็มีหนังสติ๊กกับรอกติดแขนไปไปด้วย เจอปลาตรงไหนเราก็เอาออกมายิงได้ครับ พกพาง่าย ไปสะดวกครับ ไม่ผิดหวังครับนะคน มีปลากินแน่นอน ถ้าเจอปลาลอยปลาล่อง อย่างนี้แหละ หนังสติ๊กผลเออ ประโยชน์ของหนังสติ๊กคือมันพกพาง่ายครับ ได้กินปลาเนี่ยครับ หนังสติ๊กก็ยิงปลาก็ได้กินปลาเนาะหนังสติ๊ก หากินแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะ นะครับทุกคนฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย มีหนังสติ๊กติดไว้ไม่อดตายครับ หวานเจี๊ยบ